หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็นิ่งเงียบพวกคนที่อยู่ด้านนอกก็เหมือนกับระเบิดเวลาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะปะทุออกมากันตอนไหนเมื่อคิดถึงเหล่านักสู้ที่แข็งแกร่งจำนวนนั้นพากันสร้างความวุ่นวายขึ้นมาในใจของพวกเขาก็พลันกังวลจนไม่อาจทุ่มสมาธิไปกับการบ่มเพาะได้ โอเสินเฟิงเงียบอยู่สักพักแล้วถอนหายใจออกมาหากข้าไม่บาดเจ็บก็คงจะดีด้วยความแข็งแกร่งของร่างวิญญาณข้าก่อนหน้านี้แม้จะมีคนมากกว่านี้สักสิบเท่าข้าก็สามารถจัดการได้ทุกครั้งที่ร่างวิญญาณเสียหายความแข็งแกร่งของเขาก็จะลดลงไปด้วยโอเสินเฟิงมักจะรู้สึกเจ็บใจในเรื่องนี้ เขามองไปที่เซียวซินเอ๋อและพูดขึ้นมาเซียวซินเอ๋อเท่าที่ข้ารู้มาหนึ่งในสองผู้แข็งแกร่งที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำมีชายที่ชื่อโจหลินอยู่เขามีความเกี่ยวข้องกับเจ้าเจ้าลองไปคุยกับเขาดูและบอกให้เขาช่วยดูแลสถานการณ์ได้หรือไม่ โอเสินเฟิงหมดหนทางแล้วจริงๆจึงต้องขอให้เซียวซินเอ๋อช่วย อะไรนะอูเฉินอูโม่และคนอื่นๆต่างก็หันไปมองเซียวซินเอ๋อด้วยความแปลกใจสายตาของพวกเขาฉายแววตกตะลึงออกมาพวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่าเซียวซินเอ๋อจะรู้จักคนที่แข็งแกร่งในขอบเขตตันซวนได้หรือว่าที่มาของเด็กสาวคนนี้จะยิ่งใหญ่มาก เซียวเหยียนก็มองไปที่เซียวซินเอ๋อด้วยความแปลกใจเขาเคยได้ยินเซียวซินเอ๋อบอกว่ามีผู้คุ้มกันนางอย่างลับๆอยู่แม้แต่คนที่ชื่อโจหลินเองเขาก็เคยเห็นมาก่อน เพราะชายคนนี้เคยช่วยเขาตรวจสอบปัญหาเรื่องการบ่มเพาะเพียงแต่เขาคิดไม่ถึงว่าความแข็งแกร่งของโจหลินนั้นจะน่ากลัวขนาดนี้ ขอบเขตตันซวนแน่นอนว่าย่อมแข็งแกร่งทั่วทั้งเขตตงโจวคนที่มีพลังที่น่ากลัวแบบนี้ยังต้องคอยคุ้มครองคนอื่นอย่างลับๆอีกเหรอ เซียวเหยียนคิดในใจว่ากันว่าเบื้องหลังของซินเอ๋อนั้นยิ่งใหญ่มากดูท่าว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเขาแปลกใจแต่ก็ไม่ได้ตกตะลึงอะไรมากนักเพราะเขาคาดเดาเบื้องหลังของนางออกบ้างแล้ว เมื่อเห็นสายตาของทุกคนที่มองมาเซียวซินเออร์ก็ยิ้มอย่างขมขื่นอาจารย์โอโจหลินเกี่ยวข้องกับข้าก็จริงแต่พูดกันตามตรงถึงแม้ว่าเขาคือผู้คุ้มกันของข้าแต่เขาฟังแค่คำสั่งของพ่อข้าเท่านั้นตัวข้าไม่อาจจะสั่งเขาได้หน้าที่ของโจหลินก็คือรักษาความปลอดภัยให้กับนาง ตราบใดที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีเวลาอื่นเขาจะทำยังไงก็ได้แม้แต่เซียวซินเออร์เองก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งเขาไม่ใช่ว่านางไม่อยากจะช่วยเพียงแต่ว่าตัวนางเองก็ไม่มีหนทางเช่นกัน ทุกคนต่างก็แสดงสีหน้าผิดหวังออกมา เจ้าสำนักท่านไปที่อยู่ไหนกันโอเสินเฟิงถอนหายใจออกมาสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าหากท่านยังไม่ปรากฏตัวออกมาคนด้านนอกนั่นคงไม่มีใครสามารถควบคุมได้แน่ พวกเขาเงียบอยู่นานก่อนที่อูเฉินจะพูดขึ้นมาว่าอันที่จริงแล้วท่านไม่ต้องคิดในแง่ร้ายนักก็ได้ตะกี้นี้เซียวซินเออร์ได้บอกแล้วว่าโจหลินคือผู้คุ้มกันของนางดังนั้นเขาคงไม่ก่อเรื่องส่วนเซอร์นอถูเซอร์นั้นเขาถูกจิ้งจอกพันหน้าสั่งสอนไปแล้วรอบหนึ่งคิดว่าตอนนี้เขาก็ยังคงหวาดกลัวอยู่ตราบใดที่สองคนนี้ไม่ก่อเรื่องขึ้นมาก็เป็นพอ ส่วนคนอื่นๆเขามองไปที่โอเสินเฟิงแล้วพูดต่อว่าส่วนคนอื่นๆนั้นอาจารย์โอสามารถจัดการได้ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็พากันโล่งใจขึ้นมา จากนั้นก็หันไปมองที่โอเสินเฟิง เออโอเสินเฟิงอ้ำอึ้งเขารู้สึกกดดันขึ้นมา ข้าจะทำให้ดีที่สุด ถ้าแค่คนที่อยู่ในขอบเขตว่าส่วนเขาก็คงไม่กลัวแต่ถ้าหากมีพวกขอบเขตตันส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องมันคงเป็นปัญหา ความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้เทียบได้กับขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำแต่ถ้าหากมีนักสู้ขอบเขตตันส่วนโผล่ขึ้นมาและบุกเข้ามาในสำนักเขาไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะสามารถหยุดยั้งพวกนั้นได้ เรื่องแบบนี้จะมีใครสามารถรับรองได้ ด้วยขนาดของเขตตงโจวแล้วใครจะรับประกันได้ว่านอกจากโจหลินและเซินถูเซอร์ที่เป็นขอบเขตตันซวนแล้วขอบเขตตันซวนคนอื่นๆจะไม่แห่กันมา ตอนที่โอเสินเฟิงคิดแบบนั้นด้านนอกของสำนักคังเฉียงนั้นก็มีเสียงดังราวกับฟ้าผ่าขึ้นมาข้าเถิงกวงขอพบกับเจ้าสำนักคังเฉียง นี่คือขอบเขตตันซวนคนที่สาม แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตตันซวนขั้นกลางหรือขั้นสูง แต่ก็ยังทำให้โอเสินเฟิงกดดันได้ ในเวลาเดียวกันผู้คนด้านนอกก็เริ่มวุ่นวายขึ้นมา เถิงกวงนักสู้พเนจรที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตตงโจวเขาน่ากลัวยิ่งกว่าชิวเต้าเสียอีก เขายังไม่ตาย มีข่าวลือบอกว่าเขาตายไปนานแล้วแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะยังไม่ตายและยังสามารถทะลวงขอบเขตตันส่วนได้ ฮ่าฮ่ามีการแสดงดีๆให้ดูแล้ว สายตาของคนนับไม่ถ้วนต่างก็มองไปยังร่างของชายชราคนหนึ่งที่ลอยอยู่บนฟ้าพร้อมกับความคาดหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นมา